สวัสดีค่ะ ช่องตะวันรัศมี LifeStyles วันนี้จะพาเพื่อนๆ เอฟ ซี มาเที่ยวสุรินทร์ยามเย็นนะคะ เราจะพามาดู แลนด์มาร์คมิติใหม่ ค่ะ ร้าน เดอะ ซิงออมสามร้อยหกสิบเอ็ดองศานะคะ เราพา เพื่อนๆ เอฟ ซี ออกมานอกเมืองนะคะ นอกตัวอำเภอเมืองสุรินทร์ หลังจากที่เราดูงานช้างเสร็จนะคะ เราก็อยากอยาก อยากพาเพื่อนๆมาเที่ยวอะไรที่มัน อลังการ ให้กับเหมือนที่เราเพิ่ง เที่ยวงานช้างมานะคะ มาดูมาชมกันนะเพื่อนๆ ค่ะเพื่อนๆเรา อยู่ข้างๆเราถ่ายรอบนอกไปก่อนนะคะเพื่อนๆ ค่ะ มีรอบนอก ให้ดูรอบนอกก่อน ค่ะ เขาจัดได้สวยงามมากเลย สามร้อยหกสิบเอ็ดองศา ร้านนี้อยู่ ออกจากตัวอำเภอ อำเภอเมืองสุรินทร์เส้นทางเข้าอำเภอปราสาทนะคะเพื่อนๆ เราจะพาเพื่อนๆเข้าข้างในนะคะ เราจะพาเพื่อนๆเข้าข้างในนะคะ นี่เราขับรถเข้ามาข้างในแล้วมาจอดอยู่ อยู่ด้านหลังนะคะเพื่อนๆ เราจะพาเพื่อนๆเลาะชมบรรยากาศยามเย็น จุดนี้เป็นจุดชมวิวที่สวยงามมากเลยนะคะเพื่อนๆ อยากให้เพื่อนๆมา ก็ถ้าเพื่อนๆอยู่ใกล้ๆนะคะ ก็ขับรถออกจาก จากสุรินทร์ ประมาณ สามหรือสี่โลนี่แหละค่ะ ก็ประมาณนั้นนะคะ อันที่ขี่รถมา ค่ะ ไปแล้วเพื่อนๆไปชมกันค่ะ ลุงครับขอถ่าย YouTube ในอยด้วยจ้า น้องขาสวัสดีค่ะคนสวย ค่ะ ขออนุญาตนะคะ
กล้าลงรถเดี๋ยวเขาคิดว่านักร้อง เออเออเดี๋ยวเจอกันทุกคนนั่นแหละ จ้าจ้า
บรรยากาศยามเย็นก็จะเป็นประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ
เอาว่าจะไปรับก็เลยว่า
ค่ะ จัดแต่งได้สวยงามมากเลยเพื่อนๆเราจะอยู่ข้างล่างก่อนนะคะ วันนี้เราจะถ่าย บริเวณรอบๆนะเพื่อนๆให้ดูให้ชมกันนะคะ มีอาหารเสิร์ฟด้วยมีโต๊ะด้วยนะคะเพื่อนๆ มีวงดนตรีให้ชม อาหารเสิร์ฟนะคะวงดนตรีให้เราได้ดูเลยนะคะ เพื่อนๆ เราอยากพาเพื่อนๆมาดูตอน บรรยากาศยามเย็นนะคะ เรามาเจอต้นคริสต์มาสใหญ่ที่สุดในจังหวัดสุรินทร์นะประมาณนั้นแหละครับเพื่อน สวยมากเลย มาเที่ยวกันนะเพื่อนๆปีใหม่นี้ก็พากันมา ฉลองกันนะคะมาเที่ยวพาครอบครัวมา เที่ยว กันเยอะๆนะคะที่เมืองสุรินทร์เรามี ที่พักผ่อนหย่อนใจมากเลย ต้นคริสต์มาสสูงมากเลยเพื่อนๆใหญ่อลังการมาก เราถ่ายอยู่ใกล้ไป ขอถ่ายรูปซันตาคลอสก่อนนะคะ สวัสดีค่ะขออนุญาตนะคะถ้าโดนนะคะขออนุญาตนะคะ ไม่เป็นไรเนาะ อันนิดนึงนะคะ เรามาเจอเจอต้นคริสต์มาสที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดสุรินทร์นะคะเพื่อนๆตามที่เราเราเห็นมานะคะ ไม่มี ใครถ่ายรูปให้นะเราอยากถ่ายรูปให้กับซันตาคลอสนะคะแต่ว่า เราได้แต่ถ่ายเองนะคะ นั่งอยู่หรือเปล่าเพื่อน ย้อนแสงนะคะ หนูคะ ขออนุญาตถ่ายรูปให้ยายได้ไหมคะลูก แป๊บหนึ่งนะคะลูกเดี๋ยวเดี๋ยวยายปิดนี้ก่อน โอ้มีเพลงเพราะๆด้วยนะเพื่อนๆ
ทาง ตรา
โอ้จะติดเหลืองไหมคะเนี่ย โอ้โห อ่ะ ถ้าติดเหลืองยังไงก็ยอมนะเพื่อนๆเพราะว่าเรามาถ่ายในบริเวณที่ของเขา ค่ะ อยากให้เพื่อนๆมาเที่ยวนะคะมาพักผ่อนกันนะคะ บรรยากาศ
ยังไม่รู้ จะได้
มี วงดนตรีแบบโฟกโฟกซองให้ด้วยนะคะเพื่อนๆ
หรือมองดูดี
อืม เพราะว่ามันมันมืดนะเราจะเพิ่มแสง
รถ
โอเคนะเพื่อนๆย้อนแสงไป
รถบิน สักคัน ถ้าได้ดังฝัน จะรีบเอาไป บวชวินัย ลูกชายคงฟ้า แทนไม่ทุกข์ ไม่มีลูกตา มา ช่วยซื้อ
เราจะพาเพื่อนๆขึ้นข้างบนนะคะไปถ่ายบรรยากาศรอบๆนะคะเพื่อน
ลืมความหลัง ทุกวันเวลา
ค่ะ
กับตา ทางไป
โอ้โห
ตามท้องน้อย น้อยน้อยค่อย
สั่นหน่อยนะเพื่อนๆขากล้องไม่ค่อยดี เราจะพักเฮ้ย ดีไม่ล้มเนาะ ขึ้นข้างบนกันนะเพื่อนๆ ไปดูบรรยากาศ ข้างบนกันนะคะ มาเที่ยวสุรินทร์ยามเย็นกันนะเพื่อน บรรยากาศฟังเพลงเพราะๆกันนะคะ
ตา ทางไปทั่ว ตามซอกซอย มัวมัว น้อยน้อยไม่ค่อย เดียว
ร้านนี้เราพาเพื่อนๆขึ้นมาบนสะพานนะคะ ให้ดูสะพานนะคะ เราจะได้
ครับเพลงประเพลงนะครับ
ถ่ายวิวได้นะคะเพื่อนๆ
โต๊ะหน้าสองโต๊ะด้วยนะครับนะครับ สวัสดีครับ
มีร้านอาหารให้เสิร์ฟ
เออ ก็ ไม่มีอะไรเพิ่มนะครับซึ่งไม่ค่อยเก่ง
ให้เพื่อนๆได้พักผ่อนหย่อนใจนะคะ
ก็แนะนำเพลงได้นะโต๊ะหน้าสองด้านครับแถวนี้นะ ได้นะครับ
เรามาเย็นไปนะคะเพื่อนๆ
ก็ นี้จะมีอาหารหลากหลายแล้วก็มี เบียร์นะฮะ เครื่องดื่มก็ได้ใช่ไหมเครื่องดื่ม
เรา
เย็นๆใช่ไหมเย็น
ขับรถมา
เปลี่ยนข้าง
หาสะพานนะคะเพื่อนๆ ออกจากตัวเมืองมา
จะฟังบทเพลงทาง
พาเพื่อนๆเที่ยวสุรินทร์ยามเย็นนะคะ
คาราบาวคาราบาวครับเพลงเสรีชาติเพลงที่บอก
เราขึ้นมาตรงนี้จะเห็น ต้นคริสต์มาสสวยงามมากเลยเพื่อนๆ เรา
เป็นยัง
มาพักผ่อนหย่อนใจกันนะคะ สวยงามมากเลยเพื่อนๆโอ้โหอลังการมากเลย พาลูกๆมาพักผ่อนกันได้นะคะ สามร้อยหกสิบเอ็ด สามหกหนึ่งองศานะคะเพื่อน
ความรัก
ฮะ ฮะ
ต้องเสียดาย
ยืนอยู่เฉยๆลูก
ฉันไม่เข้า
อยู่ไหนกันครับ
<laughs> อยู่บุรีรัมย์ครับ
อยู่บุรีรัมย์
เดี๋ยวพ่อพาลง
ถ้าติดรูปขออนุญาตขอโทษด้วยนะลูก ยายทำ YouTube
อ๋อ
ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์
ติดได้ติดได้ครับ
ติดได้ใช่ไหมลูกเดี๋ยวยายจะให้ เดี๋ยวยายจะขออันนี้ก็น้องๆมาจากบุรีรัมย์
เออ
หนูเห็นหน้าด้วยลูก
มือหน่อยเร็วลูกดูมือหน่อย
ดูมือหน่อย
เออ
แล้วแล้วมีญาติที่นี่หรือว่ามาเที่ยวครับ
อ๋อมาเที่ยวครับมาเที่ยว
อ๋อมาเที่ยวนะครับ
ครับ
ครับครับ เป็นไงมาเที่ยวสุรินทร์สนุกไหม <laughs> ควันหลงงานช้างบ่
สนุกครับ <laughs> มาจากไอ
อ๋อ มาจากยารีนาปาร์คสังขะใช่ไหม
ครับก็เลยแวะมานี่
อ๋อครับยายยังไม่ได้ไปเลยอารีนาปาร์คสังขะ
ยาวเลย
เดี๋ยววันก็จะไปเยี่ยม
ครับ
ไปถ่ายอยู่
ครับ
ครับ
ช่องไหนครับเนี่ย
ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ลูก
อ๋อ
ฝากหน่อยเด้อนายเด้อ
ครับครับ
จ้ายายอยู่สุรินทร์นี่แหละยายอยู่จอมพระ
อ๋อ
ครับ
อ๋อ กลัวไหมลูกกลัวไหมสูงไหม มา
ยายยังกลัวเลยขาสั่นเลย โอเคครับโชคดีนะครับ
bye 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 bye
bye bye เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ bye bye ครับลูก
bye bye ครับผมครับขอบคุณครับ
ครับ
ความรักนั้นแท้จริงคิดอะไร ใครจะตามได้ไหม
งานไม่ทำ
ความรักนั้นยังที่รักไปบ้างไหม ลง
เสียวมากไม่ขึ้นแล้วมืดแล้ว <laughs> ยายก็จะลงเหมือนกัน
ความรัก
เราขึ้นไปได้แค่ครึ่งทางนะคะเพื่อนๆมันดำแล้วก็น่ากลัวเลย สูงมากก็เลยขาสั่นเลย
ยังไว้ว่า
ลงไปถ่ายบริเวณรอบนอกดีกว่า
จะจดจำไว้ว่า
ขอโทษนะคะถ้าติดกล้องก็ขอโทษนะคะ ขอโทษนะคะ อันนี้ต้นคริสต์มาสต้นที่สองค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็พาเพื่อนๆมาเที่ยวชมนะคะ ชมความสวยงามของ ต้นคริสต์มาสที่ใหญ่ที่สุดนะคะ
ยังยังเรื่อยๆแล้วกันนะครับเริ่มต้น
อลังการงานช้างมากเลยค่ะเพื่อนๆ
ครับก็เดี๋ยว เดี๋ยวฟังเพลงแบบ คุยๆสักหน่อยเขาเรียกว่าเพลงเนี่ย เอ่อ ช่วงนี้ ดวงจันทร์ก็ยังไม่ไม่เอ่อ
เรามาเย็นเย็นมากแล้วเราก็
ไม่มาดวงจันทร์นะครับ
ขึ้นรถมา ขับรถมาหาหนทางแบบ นึกว่าใกล้ๆโอ้โหไกลเหมือนกันนะออกจากอำเภอเมืองสุรินทร์มา ออกจากตัวอำเภอก็ประมาณสี่กิโลเพื่อนๆ วันหยุดพักผ่อนหย่อนใจก็มาเที่ยวกันนะคะเพื่อนๆพาลูก มาพักผ่อน ดูบรรยากาศอากาศที่นี่สดชื่นมากเพราะว่าจะอยู่ในทุ่งนะคะ สดชื่นมากเลยเพื่อนๆเนี่ยบรรยากาศยามเย็นของสุรินทร์เรานะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหน ผ่านมาก็เส้นสุรินทร์อำเภอปราสาทก็จะมีจุดเด่นเลยนะคะเพื่อน สามหกหนึ่ง
แป๊บหนึ่งนะครับ
ก็มีฟกซอง
สองชั่วโมงนะครับ
ค่ะ
ครับที่แบบ
ฟกซองแล้วก็
ที่ดี
อาหารเสิร์ฟ
บรรยากาศสบายๆนะฮะ
ค่ะเพื่อนๆ
สามหกหนึ่งนะฮะ
จ้ะ
สามหกหนึ่งแปลว่าอะไร
สามหก
ก็ตรงตัวแล้วนะ
ครับ
ตรงตัวนะฮะก็งวดนี้
สามร้อยหกสิบเอ็ดอัน
ครับงวดนี้ก็ลืมแล้ว
ครับ
อ๋อ
จะจะเปลี่ยนเป็นสามศูนย์หนึ่งก็ได้นะ ครับ
สามร้อยหกสิบเอ็ดวัน
แล้ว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 แต่คนจะตีเป็น
อ๋อค่ะ
เป็นเลขนะครับ
อ่าเพื่อน
แต่ตำหลักก็คือสามหกหนึ่งนั่นแหละครับ
ครับ
ครับยินดีต้อนรับโต๊ะข้างหน้าด้วยนะครับพื้นที่ครับ
ครับ นะฮะ
เอามาวันนี้มีวงดนตรีด้วย
บรรยากาศในช่วง ฤดูหนาวนะครับ
ได้บรรยากาศมากเลยเพื่อนๆค่ะ
อีกไม่กี่วันครับก็ปีใหม่นะฮะปีใหม่แล้วนะครับ
ก็
ประมาณ
มีโต๊ะจองฉลองงานปีใหม่แล้วเลยนะเพื่อนนะ
สองสามวันสี่วันได้นะครับ สี่วันได้นะครับ
ต้อง สี่วันได้
ได้ได้เขาดาวฮะได้เขา
เขาดาว
ได้ดูบรรยากาศยามเย็น
ดาวเขาดาวนะ ครับ
บรรยากาศดีครับที่นี่ครับสามร้อยหกสิบ
ครับผม
องศา
ฮะ
ฝั่งโน้นรู้สึกว่าอาหารอาหารก็จะอร่อยนะฮะ
เรามาก็เย็นนะคะ คลิปนี้ก็คงจะไม่ยาวนะคะเพื่อนๆก็จะพาเพื่อนๆกลับกันแล้วนะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็มาเที่ยวมาชมได้นะคะสามหกหนึ่ง ค่ะ เส้นทางเข้าอำเภอปราสาทนะคะ เข้าสู่อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์เรานะคะ มาเที่ยวมาชมกันนะเพื่อนๆพาลูกและครอบครัวมาพักผ่อน วันหยุดกันนะคะ ค่ะ เรา ก็พาเพื่อนๆเดินเที่ยวกัน ประมาณหนึ่งนะคะเพราะว่าอากาศเย็นมากแล้ว เราก็จะกลับแล้วนะคะเพื่อนๆจะพาเพื่อนกลับแล้ว ก็ ฝากเพื่อนๆติดตามช่องตะวันรัศมี LifeStyles ของเรานะคะหน่อยนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ ตะวันรัศมี LifeStyles วันนี้ก็มีแค่นี้นะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ